คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตอน เจ็ดบาปที่พระเจ้าเกลียดชัง มีหกสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงเกลียด มีเจ็ดสิ่งซึ่งเป็นที่น่าเกลียดชังสำหรับพระองค์ ได้แก่ ดวงตายโส ลิ้นมุสา และมือที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ ใจที่คิดแผนเลวร้าย เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกมาเป็นคำมุสา และคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้อง พระธรรมสุภาษิตบทที่หกข้อสิบหกถึงสิบเก้า สวัสดีครับพี่น้องครับ บาปคือสิ่งที่อยู่คนละฝ่ายกับความรัก ความรักประสานความกลมกลืน บาปสร้างความแตกแยก ความรักเสริมสร้าง บาปทำลายล้าง ความรักผูกพันกับพระเจ้าผู้เป็นพระบิดา ดุจพระเยซูคริสต์ได้กระทำ บาปพร้อมฆ่าพระเจ้าหากมันทำได้ เหมือนดังที่มันสังหารพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน Sin is exact opposite of love. Love means harmony. Sin discord. Love is constructive. Sin destructive. Love clings to God as the Father, as Jesus did. Sin would murder God if it could, as it murdered Jesus on Calvary. โดย REUEN THOMAS พี่น้องครับ คุณรู้ไหมว่ามีเจ็ดสิ่งที่พระเจ้าทรงรังเกียจและเกลียดชัง ที่เรียกว่าเจ็ดบาปแห่งความตายอันน่าสะอิดสะเอียน คือ หนึ่ง ดวงตาบาปที่หยิ่งยโส สอง ลิ้นบาปที่มุสาโป้ปด สาม มือบาปที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ สี่ ใจบาปที่คิดแผนการเลวร้ายนานา ห้า เท้าบาปที่รีบวิ่งปราดไปทำสิ่งที่ผิดและชั่ว หก ปากบาปที่เป็นพยานที่กล่าวคำเท็จ และเจ็ด คนบาปที่หว่านความแตกร้าวยุยงให้พี่น้องแตกแยกและแตกสามัคคีกัน พี่น้องที่รักครับ คุณกำลังปล่อยให้อวัยวะบางส่วนหรือทั้งหมดทั้งตัวของคุณทำบาปชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างที่พระเจ้าทรงรังเกียจอยู่หรือไม่ครับ คุณรู้ตัวหรือไม่ว่า เมื่อคุณทำเช่นนั้นแล้วคุณกำลังสร้างความเสียหายให้แก่ตัวของคุณและคนอื่นๆคุณควรจะสำนึกตัวรีบหยุดทำสิ่งเหล่านั้นณบัดนี้เลย เพื่อคุณบ้านคริสตจักรและองค์กรที่คุณอยู่ด้วยจะปลอดภัย เพราะถ้าคุณยังเดินหน้าทำบาปเหล่านั้นต่อไป คุณกำลังยั่วยุพระเจ้าให้ลงวินัยต่อคุณอย่างเจ็บปวดนะครับ ดังนั้นอย่าเล่นกับบาปเลยจะดีกว่าเพราะจะทำให้คุณเจ็บลึกและเจ็บนานครับ ใครๆก็รู้ว่าพระเจ้าเกลียดความบาป และถ้าเรายำเกรงพระเจ้าจริงๆเราก็ควรจะเกลียดชังความบาปเหมือนอย่างพระองค์ทรงเกลียดด้วยเช่นกันนะครับ ความยำเกรงพระยาเวห์คือการเกลียดชังความชั่วร้าย ข้าพเจ้าเกลียดความเย่อหยิ่งและความจองหอง และทางของความชั่วร้ายกับวาจาตลบตะแลง พระธรรมสุภาษิตบทที่แปดข้อสิบสาม พี่น้องครับ คนเรามักจะชอบพูดกันว่าพระเจ้าเกลียดความบาปแต่พระองค์ทรงรักคนบาป ซึ่งนั่นเป็นความจริงแค่ส่วนเดียวครับ ใช่ครับปกติพระเจ้ารักคนแต่ก็เกลียดบาปหรือความประพฤติที่บาป พระองค์มักให้อภัยแก่ทุกคนที่สำนึกผิดบาปกลับใจใหม่ ขอความเมตตาจากพระองค์และละทิ้งบาปโดยเร็ว แต่ความจริงอีกด้านก็คือ ถ้าคนใดยังใจแข็งกระด้างทำบาปอยู่ต่อไปเรื่อยๆจนตัวของเขากับบาปแยกออกจากกันไม่ได้อีกต่อไปเขาก็จะกลายเป็นคนบาปที่พระเจ้ารังเกียจและเป็นเป้าที่ถูกพิพากษาไปโดยปริยาย และนี่มักเป็นความจริงอีกส่วนหนึ่งที่คนเรามักจะไม่รู้ครับ เพราะพระยาเวห์ทรงเกลียดชังคนคดโกงแต่ไว้พระทัยคนเที่ยงธรรม พระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อสามสิบสอง และตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับคนยิวที่น่าจะเป็นชนชาติที่ได้รับพระพรอย่างมากมายจากพระเจ้าเพราะเป็นประชากรของพระองค์ แต่พวกเขากลับทำบาปต่อพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนพระพิโรธของพระเจ้าตกอยู่เหนือพวกเขามาตลอดประวัติศาสตร์ พวกยิวได้ปลงพระชนพระเยซูพระผู้เป็นเจ้าได้ประหารชีวิตพวกผู้เผยพระวจนะ และได้ขับไล่เราออกไป พวกเขาขัดพระทัยพระเจ้า และเป็นปฏิปักษ์ต่อมนุษย์ทุกคน โดยขัดขวางไม่ให้เราประกาศแก่คนต่างชาติเพื่อให้ได้รับความรอด การทำเช่นนี้ส่งผลให้บาปของพวกเขาเต็มเปี่ยม แต่ในที่สุดพระพิโรธของพระเจ้าก็ตกอยู่เหนือพวกเขา พระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สองข้อสิบห้าถึงสิบหก ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ พระเจ้าทรงรักเราและมอบหมายเราให้เป็นตัวแทนของพระองค์มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งรับโทษหนักกว่าคนอื่นเป็นทวีคูณเมื่อเราทำบาปต่อพระเจ้าและคนอื่นๆอย่างบาปเจ็ดประการที่เรากล่าวไว้ข้างต้นครับ วันนี้ให้เรากลับใจจากบาปที่เราทำและดำเนินชีวิตในความจริงและความรักอย่างคนที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าสูงสุดพึงกระทำในโลกนี้จะดีไหมครับ ข้อคิดปิดท้าย เป็นการดีที่เราจะกลับใจจากความบาปของเรา แต่จะดีกว่าสำหรับเราถ้าเราไม่เคยได้ทำบาปเหล่านั้นเลย It is good for a man to repent of his sins, but better for him had he never sinned. โดยวิลเลียม สกอตต์ ดาวนีย์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ